สวัสดีครับ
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 นี่คือ Talking Thailand นะครับผู้อาจารย์วิโรจน์อาลีอาจารย์พิชญ์พงษ์สวัสดิ์และผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับทาง Voice ที
ครับ
วี ที วี ดาวเทียม ที วี เคเบิล รวมถึงบน Facebook Live นะครับที่ตอนนี้เริ่มไลฟ์แล้วรวมถึงบน YouTube นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทั้ง Subscribe และกดกระดิ่งเมื่อเรามีไลฟ์ปุ๊บก็จะเตือนท่านผู้ชมทันที คืนวันเสาร์นี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับที่เราจะได้ กลับบ้านก่อนห้าทุ่ม
อ่
อ่า
อ่า
า หลังจากนั้นจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้
อาจจะได้กลับเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์พิษไม่ต้องรีบกลับแล้วไง
นะฮะ
ผมอาจจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์วิโรจน์เนี่ย
นะฮะ
ทำไมอะ
พรกฉุกเฉินที่บ้านเนี่ย
อย่าอยู่ตลอดอยู่
แรงกว่า
แรงกว่าอีก
ตลอด
จะห้าทุ่มหรืออย่าว่าแต่ห้าทุ่มเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ไหม
อะไรฮะ
สองทุ่มห้านาทีดีกว่า
มาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะ
นั่นมันพี่ชูเปล่า
ไม่ พี่ชูพี่
พี่ชูนั้นติดตามทางอิเล็กทรอนิกส์
เอ่อพี่ชูเนี่ยยิ่งกว่าเพราะว่าพี่ชูเนี่ยดูได้ออนไลน์เลยว่าอยู่ที่ไหน
อ๋อมีแล้วก็มี ไอ ดี กันในมือถือตามกันได้เลย
เอ่อของอาจารย์วิโรจน์นี่แค่โทรถามเฉย
อ่านะ
อ๋อนะครับแต่ว่าเอ่อเป็นเพราะว่าจะมีการยกเลิกการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานหลังจากที่มีการประกาศมาตั้งแต่ปลายเดือน
ครับ
มีมีนาคมที่ช่วงนั้นมีการประกาศพรกฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นได้มีการประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ข้อความออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรีนะครับขอยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานเพื่อเป็นมาตรการผ่อนคลายและบรรเทาผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนก็คือว่า ห้าทุ่มของคืนวันอาทิตย์เนี่ยไม่มีเคอร์ฟิวแล้ว
อ่า นะส่วนข้อที่สองถึงสี่นะครับคือ สิ่งรายการนะที่รายงานมติสบคไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยข้อสองเป็นการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันทางการศึกษาโดยสถาบันการศึกษาประเภทนานาชาติทั้งโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยโรงเรียนกวดวิชาตามกฎหมายโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและโรงเรียนที่มีนักเรียนรวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบคนให้จัดการเรียนการสอนหรือฝึกอบรมได้นะ
อืม
ส่วนการเปิดเรียนและรูปแบบการเรียนการสอนของสถาบันทางการศึกษาเนี่ย โดยเฉพาะสถาบันอื่นๆนอกเหนือจากที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับให้เป็นไปตามกฎของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีนั้นเป็นผู้กำหนดนะครับ
ก็คือว่าเปิดหนึ่งกรกฎาคมเหมือนเดิมใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะมีเรื่อง
ครับผม
social distancing ในโรงเรียนด้วย
เนี่ยที่บอกว่าจะต้องสองเมตรเนี่ย
นะฮะ เออ
มันแทบจะ impossible นะ
เนาะ
นะฮะ
โรงเรียนขนาดใหญ่นี่ทำยากเลยนะ
ทำยากเลยนะครับและข้อสามนะฮะผ่อนคลายดำเนินการหรือทำกิจกรรมบางอย่างเพิ่มเติมจากที่ได้กำหนดไว้แล้วเดิมนะครับก็เช่นนะครับกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตก็จัดการประชุมอบรมสัมมนาจัดนิทรรศการจัดแสดงสินค้าจัดเลี้ยงงานพิธีแสดงนาฏศิลป์ดนตรีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยได้หมดนะ
อืม
ต่อจากนั้นนะครับก็มีการอนุญาตให้บริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในภัตตาคารสวนอาหารโรงแรมร้านอาหารหรือ ร้านทั่วไปนะครับงดเว้นนะครับกิจกรรมส่งเสริมการขายและสถานบริการมีลักษณะคล้ายผับบาร์คาราโอเกะนั้นยังไม่อนุญาตให้เปิดดำเนินการนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็จะมีเรื่องของสถานรับเลี้ยงเด็กเรื่องของการถ่าย ทีวีภาพยนตร์นะครับก็ดำเนินกิจการได้แล้วแต่ว่าทำงานรวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบคนมีผู้ชมไม่เกินห้าสิบคนกิจกรรมด้านการออกกำลังกายดูแลสุขภาพสันทนาการก็จะอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำนวดหน้าในสปาทำได้แล้วนะครับยกเว้นอาบอบนวด
อืม อืม
นะฮะอันนี้ก็มาทราบตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
นะฮะ
ครับ
ออกกำลังกายตามสาธารณะได้หมดส่วนน้ำสนามเด็กเล่นที่เขาห้ามไว้ที่บอกเป็นเป็นบ้านให้เด็กไปกระโดดกระโดดอ่ะ
ไม่ได้
อ่า
นะฮะบ้านลมบ้านบอลอะไรเงี้ยไม่ได้
จะสระสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำได้หรือยัง
สระว่ายน้ำได้แล้วนะครับ
ได้แล้วฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอย่างข้อนี้นะครับ บอกว่า สนามกีฬาสถานที่เพื่อออกกำลังกายการเล่นกีฬาหรือเพื่อการเรียนการสอนในทุกประเภทกีฬาเนี่ยให้เปิดดำเนินการได้ยกเว้นสนามชนโคสนามชนไก่สนามกัดปลา
อืม
หรือสนามการแข่งขันอื่นในลักษณะทำนองเดียวกันยังไม่อนุญาตอันนี้ผมก็งงนะ
นะฮะ ฮะ
คือ ชนวงชนวัวถ้าเทียบกับ ว่ายน้ำอย่างเงี้ย
อ่ะ
ว่ายน้ำนี่อันตรายไหม
นะ
ไม่เขาเขามองว่าพอเป็นสนามชนวัวสนามชนไก่มี
เดี๋ยวคนไปเชียร์แออัดกันอย่างนี้ใช่ไหม
คนไปเชียร์แออัดแล้วก็ตะโกนกัน
ไม่แต่ถามว่ากีฬาอย่างอื่นเนี่ยได้ใช่ไหมฮะแต่กีฬาประเภทบางประเภทที่เขารู้สึกว่ามันขาดศีลธรรมดันดันไม่ได้
อืม
มันมันเขาไม่ใช้คำนั้นหรอก
ถูกไหม มัน questionable
เขาใช้คำว่ามั่วสุม
กับศีลธรรม มั่วสุม
คือคำว่ามั่วสุมมันเป็นมันเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับ
ก็ยกเลิกไปเลยสิฮะพวกนี้ก็ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นการมั่วสุมมันผิดกฎหมายมีการพนันเกี่ยวข้องเทาๆอย่างเงี้ย
ระบอบนี้
เออ
ก็ยกเลิกไป
อืม
ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้บางเรื่องมันเป็นวัฒน
ทำไมครับไม่มีคนคุมอยู่เหรอฮะ
มันเป็นวัฒนธรรมด้วยในอีกทางหนึ่งใช่ไหม
อ๋อ นะ
อ๋อฮะ
โอ้มันเป็นวัฒนธรรมกัดปลา
ก็ ก็ต้อง treat ก็ต้อง treat ให้เป็นปกติถูกไหมอ่ะอืม
ตีไก่ อ่า
อืม
นะครับ
นะ
อ่าส่วนบางกิจการนะครับก็ให้ถ่ายทอดได้แต่ว่าห้ามมีผู้ชมไปในสนามแข่งขัน
นะฮะส่วนตู้เกมเครื่องหยอดเหรียญนะฮะที่รับอนุญาตตามกฎหมายและตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดดำเนินการได้ฮะอาจารย์พิษ
อืม
อาจารย์ชอบไปคีบตุ๊กตาปะ
ไม่ฮะ
ไม่ชอบใช่ไหม
อ๋อไม่เหรอฮะ
ชีวิตนี้ไม่เคยคีบได้สักตัวแต่
นะ
เออ
กาชาปองอะเล่นเวลาไปญี่ปุ่น
นะ
เออ
หยอดเหรียญน่ะ
แต่ว่าการ
นะ
ยากเหลือเกิน
ขนส่งสาธารณะข้ามเขตจังหวัดเนี่ยก็ก็คือให้รถโดยสารรถตู้อะไรเนี่ยทำได้หมดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นรถนะฮะเขาจะจำกัดที่นั่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะแต่เครื่องบินให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าคือเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินบอกเองว่าเขาเชื่อว่าการกรองอากาศในเครื่องบินมันดีกว่าแล้วก็การอยู่บนเครื่องบินเนี่ยมันถ้าบินในประเทศมันแค่หนึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ นะฮะ
คือโรคนี้เนี่ยถ้าจะนั่งติดกันต้องนั่งติดกันอย่างน้อยสองชั่วโมง
อืม
และต้องสวมหน้ากากด้วยมันก็เลยจะ
อยู่ตลอดเวลา
ลดการติดนะครับอืม
นะฮะแล้วก็ดำเนินการมาตรการป้องกันโรคและจัดระเบียบนะฮะให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเป็นเจ้าของผู้จัดการสถานที่ในข้อสองข้อสามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับรับผิดชอบมาตรการต่างๆนะฮะโดยเงื่อนไขเนี่ยก็เป็นที่ผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครผู้ราชการจังหวัดต่างๆหรือหน่วยงานทางราชการนั้นเป็นกำหนดนะครับเป็นคนกำหนดและพนักงานมีอำนาจเข้าตรวจสอบการใช้อาคารสถานที่นะครับได้นะฮะ
ก็คือว่าจะมีคนมีชุดมาตรวจแหละ
ฮะ
พอชุดมาตรวจปุ๊บเขาจะมีมีอำนาจในการตักเตือนห้ามปราม
อืม
รวมไปถึงสั่งปิดนะฮะ
อ่า
ได้ด้วยนะครับแต่คุณไม่ปฏิบัติตาม social distancing ปิด แล้วก่อนที่จะปิดเนี่ยคุณอย่าลืมว่าคุณต้องมีการตักเตือนก่อน
อืม
ห้ามปรามให้คำแนะนำก่อนนะ
อืม
อืม
นะฮะ
และ กรณีที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าเนี่ยมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเมื่อเจ้าของสถานที่ได้ได้ทำตามที่ราชกิจจากำหนดแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องให้ผู้ว่าหรือว่าผู้จังหวัดเนี่ยประกาศเปิด
นะฮะ
คือว่าเหมือนว่าคำสั่งสบคเนี่ยมันใหญ่กว่าแล้วไง
ยังอยู่ อ่า
มันโอเวอร์ไรท์
ไอ้คำสั่งของผู้ว่าอะไรต่างๆนะฮะแต่ที่น่าสนใจฮะก็คือเขาบอกว่ากิจกรรมเหล่านี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีพรกฉุกเฉินไว้ควบคุม
คำสั่งผู้ว่าได้อืม อืม
ทีนี้เมื่อคุณปลดเคอร์ฟิวอะไรไปหมดแล้วเนี่ยยังจะมีพรกฉุกเฉินไว้ทำไม
ก็นี่ไงฮะก็เลยทำให้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่า
โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยฮะถ้าอาจารย์วิษณุมาตอบเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ก็บอกว่าที่ประชุมสบคเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงการยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับ
อ้าวก็เขาตั้งท่านเป็นคณะกรรมการที่จะต้องมาศึกษาเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ก็งงๆเหมือนกันแต่ว่าท่านบอกนะครับว่าจากนี้ไปยังต้องประเมินสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จากนี้อีกสิบห้าวันโดยคาดว่าจะมีการหารือก่อนปลายเดือนหนึ่งสัปดาห์และนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ยี่สิบสาม มิถุนายน
นะฮะส่วนกิจการกิจกรรมที่ยังไม่อนุญาตให้เปิดในระยะที่สี่ก็ยังไม่ได้หารือกันว่าจะผ่อนคลายเมื่อใด แต่ก็จะประเมินกันนะฮะเหมือนก่อนหน้านี้ที่ประเมินทุกสองสัปดาห์แต่หากยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินกิจการต่างๆเหล่านั้นก็กลับมาเปิดได้นี่แปลกใจที่ได้ยินว่ายังไม่ได้คิด
อ่า
แปลว่าอะไรแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเลือกเนี่ยใช่ไหม
คุณเลือกว่า
ว่าคุณจะคิดเรื่องอะไรก่อนแล้วอะไรไม่คิดก็เอาไว้ที่หลัง
อืม
ทิ้งรอบสองสัปดาห์สองสัปดาห์ไปเรื่อยๆจนไม่รู้กี่เดือนละ
อืม
มันมีผลกระทบต่อชีวิตคนนะครับมหาศาลเลย
เออ อย่างที่
จริงๆผมนึกว่าเขาประเมินพร้อมกันหมดแล้วดูว่าอันไหนเสี่ยงเยอะงั้นก็เอาไว้ก่อนนี่มันกลับกลายเป็นว่า ขึ้นมาดู
หยิบขึ้นมาดูแล้วก็สบคชุดใหญ่ไม่ได้ประชุมตลอดซึ่งถามว่าเมื่อคุณมีพรกฉุกเฉินเรื่องฉุกเฉินเนี่ยคุณคุณคุณต้องทำงานแบบฉุกเฉินนะไม่ใช่ว่าเออฉันจะประชุมทุกวันศุกร์เว้นศุกร์แล้วเรื่องค่อยๆมาเข้ามามันไม่ได้แต่นี่ครับมันมีการส่งสัญญาณบางอย่างออกมาบอกว่าหากยกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้วสถานการณ์การแพร่ระบาดแย่ลงนายกรัฐมนตรีก็สามารถกลับมาประกาศใช้พรกฉุกเฉินได้ทันทีแล้วค่อยนำเรื่องเข้าครม.ภายในสามวันดังนั้นจึงไม่มีปัญหา
อืม อืม อ่า อันนี้แกหยอดมาหลายรอบแล้วนะฮะแต่ผมแปลกใจที่อยู่ดีแกพูดเรื่องนี้ขึ้นมานะอาจารย์วิษณุยังยกตัวอย่างในต่างประเทศในกรณีของอิตาลีมีทนายความฟ้องร้องรัฐบาลกรณีประกาศพรกฉุกเฉินล่าช้าทำให้สถานการณ์ในประเทศแย่ลงมีคนบาดเจ็บล้มตายที่การฟ้องร้องนายกที่ประกาศล็อกดาวน์ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนานั้นช้าไปทำให้เกิดความเสียหายแต่ประเทศไทยเมื่อประกาศไปแล้วกลายเป็นเรื่องโอเวอร์ก็มีคนไปฟ้องว่าไปทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อน
อืม อืม
อ๋อก็จะยกตัวอย่างว่าเราเนี่ยเจ๋งแล้ว
เอ่อมีมีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม
อ่า นะฮะ
อ่า
อืม
อ่ะ
นะฮะ
รอลุ้นกันว่าจะยกเลิกพรกเมื่อไหร่ฟังดูแล้วเนี่ยพรกหนึ่งจะไม่ยกเลิกก่อนก่อนสิ้นเดือนนี้แน่นอน
ฮะ ผมว่าไปยาวครับเขามันเป็นมันเป็นไม้ค้ำยันตัวรัฐบาลอย่างดีเลยฮะพี่เก๋
พรก ใช่
อืม
มันเอาไว้ใช้หยุดเสียงคนอื่นได้
ถูกไหมฮะ อ่า
นะครับ
แล้วก็รวบอำนาจในการบริหารจัดการด้วยถูกป่ะ
นะฮะ ตอนสมัยนี้กลัวโควิดไม่พอกลัวโบด้วย
มัน
เออ
นะโบสีขาวเนี่ยโอ้โหกลัว
กลัวโบขาว
มันต้องอะไรนะเรียกว่ามี
เออ
step ขั้นสี่ขั้นห้าเดี๋ยวมีกักขั้นหกขั้นเจ็ดอะไรไปเรื่อย
อืม อืม
เออจะมีกักอยู่นะครับ
ก็สไตล์จาวิษณุไงตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการ
ๆครับ
เออ
แล้วเวลาประชุมเราก็ประชุมไปแต่เราต้องรอสบคใหญ่สบคใหญ่สองอาทิตย์ประชุมทีอ่ะเรื่องนี้ยังไม่เร่งด่วนเอาไว้ก่อนคุณก็ลากกันไปฮะ
ไม่นี่ผมยังตั้งคำถามนะจะได้ว่ามีตั้งคณะกรรมการเปิดเมืองคณะกรรมการเศรษฐกิจชุดหนึ่งที่มีอาจารย์สมชายจาก ที ดี ไอ มีคุณหมอเหรียญทอง
ใช่ไปไหนอ่ะ
ไม่เคยเห็นผลงานชุดนั้นเลยจนกระทั่งที
หายไปเลยฮะ
ดี ไอ ต้องเขียนบทวิจารณ์การคลายล็อกวิจารณ์รัฐบาลเรื่องเศรษฐกิจออกมา
ฮะ
ก็เลยงงว่าตรงชุดนั้นเขามีประชุมกันไหมฮะ ฮะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า
และก่อนนั้นนั้นก็มีอีกหลายชุดนะพี่เก๋ที่หายไปในกลีบเมฆอ่ะ
ใช่ เออ ที่ตอนแรกเอาเอกชนมา
อืม
มาเป็นคณะทำงานทำนู่นทำนี่เขาทำดีมาก
เขาทำดีมากเลยนะไอ้ชุดแรกที่มาเป็นห้าคณะกรรมการอ่ะเขาทำแบบเอางี้ละกันสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เขานำเสนอไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ใช่แต่ตอนนี้คุณให้เลขาสมชเป็นเป็นเฮด
อืม จบ
นั่งโต๊ะแทนแต่คราวนี้เรื่องของการถามว่าวันหยุดสงกรานต์หายไปไหน
ครับ ยังไงหยุดงาน
จะได้กลับมาคืนหรือไม่ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้จากอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับว่าตกลงจะให้หยุดยาวไหมหรือว่าจะยอยแบ่งหยุดนะครับล่าสุดนะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าตอนนี้เร็วเกินไปที่จะพูดถึงเพราะว่ากรกฎาเนี่ยมีวันหยุดอยู่แล้วถึงสี่วันต้องให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ซึ่งการพิจารณาวันหยุดเป็นอำนาจของครม.ก็จะไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันที่สบคเพราะไม่เกี่ยวกับโควิด
นะฮะ
แต่เป็นเรื่องของสิทธิผู้ใช้แรงงาน
นะแล้วว่าวันหยุดราชการนะครับมีผลต่อข้าราชการกับผู้ใช้แรงงานข้าราชการจะหยุดหรือไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะข้าราชการทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงที่หยุดเป็นเรื่องที่ดีรัฐบาลกรุณาให้
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พูดแบบนี้ก็ได้เหรอ
ข้าราชการทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอฮะใครบ้างฮะ
นะฮะ มันแค่ข้าราชการบางประเภทมั้งครับ
ฮะ
เออ
ขนาดนี้เราผมถามว่าเราเห็นนายกรัฐมนตรีทำงานเสาร์อาทิตย์บ้างไหมฮะ อ๋อไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ข้าราชการเหรอ
หลังๆก็ทำบ้าง อ๋อฮะ
ก็เป็นข้าราชการการเมืองนะ
ท่านเป็นท่านเป็นรัฐาธิปัตย์อะ
อืม
อืมแต่
นะ
ไม่แต่อาจารย์วิษณุก็มองไงว่าอาจารย์คิดว่าเอ่อข้าราชการเนี่ย
ว่า
หยุดก็ได้ไม่หยุดก็ได้แต่ว่าผู้ใช้แรงงานเขาจะมีวันหยุดใช่ไหม
อืม
อืม
ครับไม่อ่ะจริงๆพูดไปเลยก็ได้ว่าข้าราชการหยุดทุกวัน
เออ
อืม
นะครับอ่ะเขาบอกว่าผู้ใช้แรงงานเนี่ยถือเป็นสิทธิ์ว่าหนึ่งปีควรจะมีวันหยุดได้กี่วัน
อืม
เมื่อดึงสงกรานต์ออกมาก็จะต้องคืนกลับให้ผู้ใช้แรงงานนะครับหลักคือคืนวันหยุดให้กับผู้ใช้แรงงานมากกว่าข้าราชการแต่ข้าราชการจะได้หยุดไปด้วย
เอ้า
อืม
นะครับไม่เช่นนั้นจะมีวันหยุดราชการเช่นวันพืชมงคลซึ่งผู้ใช้แรงงานไม่ได้หยุดและมีวันหยุดของผู้ใช้แรงงานวันที่หนึ่งเมษายนขอโทษหนึ่งพฤษภาแต่ข้าราชการไม่ได้หยุดแต่วันสงกรานต์หยุดด้วยกันทั้งข้าราชการและ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ผู้ใช้แรงงาน
นี่แกจะพูดอะไรของแกฟังแล้วสับสนซับซ้อน
ก็แค่บอกว่าถ้าเกิดประกาศหยุดราชการปุ๊บเนี่ยนะเป็นเอ่อก็ต้องอยู่กันหมดแหละ
อืม
คือตอนแรกแหมอ้างว่าราชการทำงานแต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วย
นะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะแล้วมันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยคุยเรื่องแค่วันหยุดสงกรานต์ที่พูดกันเป็นเดือนๆนะ
อืม อืม
แล้วขอบอกไว้เลยคุณหยุดจริงมันก็ไม่เปรี้ยงป้างหรอก
อืม
นะ
อ่า
จะยึกยักยึกยักกันไปทำไมไม่เข้าใจ
คืออีกอย่างนะผมเชื่อว่าถ้าเขาให้หยุดรวมทีเดียวยาวๆอ่ะเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวคนมันกลับไปหมด
อืม อ่า
เดี๋ยวยุ่งอีก
อ๋อเดี๋ยวไปเป็นคลัสเตอร์ใหม่อ่ะ
เดี๋ยวไป เออเดี๋ยวไปคลัสเตอร์ที่บ้านนะ
อ่า
ครับเขา
อืม
ไม่ก็ตัดสินใจเลยดิพี่ว่าแบบมีกี่เงื่อนไขที่พิจารณาอยู่ไม่ใช่วันหนึ่งบอกเดี๋ยวให้หยุดยาวเดี๋ยววันหนึ่งบอกไม่เอาเดี๋ยวให้หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวอีกวัน
บอกว่า
เออ
หนึ่งบอกเดี๋ยวให้ไปติดประกบวันหยุดคือจะเอายังไงกันแน่ครับพี่
อืม
ครับ
อืม
พี่บริหารกันยังไงผมละงง
อ่ะ คือบรรดาผู้สื่อข่าวพยายามถามคือถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นการหยุดยาวติดต่อกันห้าวันเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบงก์
ฮะ
เรื่องตลาดหุ้นใช่ไหมฮะแต่ว่างวดนี้เนี่ยเอ่อมันอาจจะมียาวกว่านั้นซึ่งอาจารย์วิษณุบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้มาแล้วครับนะยกเว้น
ครับอ่านะ นะ
ยกเว้นได้ รอดู
นะฮะ
บิดาแห่งการยกเว้นจริงๆ
อืม
นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับคุณวัฒนาเมืองสุขใช่ไหมฮะแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ระบุว่าแม้รัฐบาลจะยกเลิกเคอร์ฟิวยังใช้พรกฉุกเฉินนะครับมองว่ายังไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเท่าที่ควร
นะครับ ครับ
เพราะหากยังคงมีเรื่องของความมั่นคงมาเกี่ยวข้องก็จะไม่เกิดการลงทุนเนื่องจากความมั่นคงเป็นเรื่องของการใช้อำนาจที่เด็ดขาดนะและจะทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจและไม่กล้าที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะฮะ
ครับอ่า
คุณวิษณุ
ครับคุณวัฒนาใช่ไหมฮะคุณวัฒนาตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่า รัฐบาลจึงไม่สร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุนและประชาชนนะครับเพราะขณะนี้ประเทศไทยปลอดภัยในระดับที่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการระบาดประเทศก็ไม่มีให้เห็นแล้วจึงเห็นว่ารัฐบาลควรยกเลิกพรกฉุกเฉินหรือเปิดให้เศรษฐกิจได้ดำเนินต่อไปอย่างเต็มที่
อืม
อืม นะฮะ
และการคลายล็อกเฟสสี่นะครับก็รวมไปถึงการผ่อนปรนให้กองถ่ายภาพยนตร์และกองถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยเดินหน้าได้นะครับทำให้คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีวัฒนธรรมบอกว่าแม้ว่าจะให้ถ่ายได้แล้วไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบคนถ่ายงานกลางคืนได้เพราะยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยแต่มาตรการผ่อนคลายของกองถ่ายนั้นจะต้องมีการจุดบริการล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์เจลนะครับมีการเว้นระยะห่างกันหน้ามอนิเตอร์เนี่ยนะฮะไปนั่งแอร์ออกันดูไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะห้องพักนักแสดงทีมงานก็ต้องแบ่งสัดส่วนการปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนในกองถ่ายสวมหน้ากากอนามัย เอ๊ะแล้วดารุณตอนออกบนหน้าจอก็ต้องใส่หน้ากากนะฮะ
นั่นสิ
เอาออกแต่พอลงมาก็ต้องใส่
อ๋อครับครับอืมนะฮะแล้วก็ขอความร่วมมือให้
แต่คุณอิทธิพลนี้เขาเป็นดารามาก่อนแล้วฮะ หรือเป็นคนทำธุรกิจด้านนี้มาก่อนเพราะผมเห็นแกในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยพูดเรื่องนี้จังเลย ถามว่าที่ผ่านมาที่เขาระบาดที่เขาระบาดจากกองถ่ายแล้วฮะ
ไม่เคยมีเคยพบว่าระบาดจากกองถ่าย
ใช่ไหมฮะผมว่าคุณมาไปสนใจพวกค่ายพวกเอ่อพวกเวทีมวยอะไรอย่างนี้ไม่ดีกว่าแล้วฮะ
ครับ
เออเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมแต่ว่าเห็นว่ามีพวกสมาคมกองถ่ายไปพบแกบ่อยไง
แม่ อ๋อ
อ่า นะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งครับหลังจากที่มีการคลายล็อกแล้วก็เริ่มเดินทางกันได้และก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่ต้องเว้นระยะห่างระหว่างบนเดินทางบนเครื่องบินต้องนั่งที่นั่งตรงกลางต้องเว้นเอาไว้มันก็เลยส่งผลให้ตั๋วเครื่องบินมีราคาสูงขึ้น
ครับ
ทำให้คนที่จะต้องอาจต้องลงพื้นที่อย่างคุณเทพไทยศรีนพงศ์สสนครศรีธรรมราชออกมาโวยวายเลยนะครับบอกว่าทำไม ตั๋วเครื่องบินมันแพงเหลือเกินบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเส้นทางนครศรีธรรมราชดอนเมืองปกติพันถึงพันห้าตอนนี้เพิ่มเป็น สี่พันสองร้อย ถึงสี่พันห้าร้อย
อ่า
ซึ่งราคาสูงไปนะ
อืม
โอ้โห
รัฐบาลควรเข้าไปดูแล
นะฮะ
อืม
ให้เป็นมีมาตรการที่ซ้ำเติม
อืม
ประชาชน
อืมคือเขาบอกว่าเนี่ยสายการบินจะอ้างเหตุผลว่าต้องมีการทำระยะห่างทางสังคมบนเครื่องบินทำให้เกิดต้นทุนสูงซึ่งตอนนี้คลายล็อกเฟสสี่แล้วรัฐบาล
นะฮะ
ครับ
ก็ให้นะบนเครื่องบินนั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องหาทางทำให้สายการบินลดราคาลงมาให้ได้
แหมแต่มันก็ต้องไปดูดีมานด์เขาด้วยไหมพี่ถ้าคนมันแม้คุณได้นั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คนนั่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขายังคิดจะขายตั๋วในราคา ถูกๆอยู่เขาก็คงทำไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยู่ได้เพราะว่ามันมีจำนวนผู้โดยสารเยอะ
ใช่และเรื่องของเรื่องก็คือนี่คือมาตรการของรัฐในการหยุดบินในการอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ต้องไปดูที่รัฐมากกว่าที่จะไปพูดที่ผู้ประกอบการผู้ประกอบการในปีนี้รับผลกระทบเต็มๆ
อืม อืม ครับ และเมื่อคลายล็อกเฟสสี่ก็มีคนประเมินกันว่าน่าจะมีคนออกไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากขึ้นทำให้คุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการประสานงานกับผู้ว่าทั่วประเทศนะครับก็เลยบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยวชายหาดด้วยการกำหนดการใช้พื้นที่ให้ชัดเจนมุ่งเน้นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวประชาชนไม่ให้เกิดความแออัดนะครับ
นะฮะจึงได้สั่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะดำเนินการตามความเหมาะสมกับพื้นที่ดังนี้หนึ่งนะครับสำรวจพื้นที่นะครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เพื่อเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นการบริการนะครับจัดการแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เศรษฐกิจขับเคลื่อน คู่ขนานกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคนะครับของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สองนะครับจัดระเบียบและแบ่งสัดส่วนการใช้พื้นที่การท่องเที่ยวให้มีความชัดเจนอาทิพื้นที่ร้านค้าสถานประกอบการพื้นที่สำหรับการพักผ่อนพื้นที่จัดกิจกรรมพื้นที่จอดรถหรือพื้นที่อื่นๆให้สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ประกาศนะ
อืม
ป้องกันนะครับการป้องกันการระบาดต่างๆทั้งในการรักษาความสะอาดในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนะฮะโดยเฉพาะจุดที่มีโอกาสเสี่ยงติด เชื้อแพร่เชื้อนะกำหนดให้มีการ
ครับ
ทำจุดล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อโรครวมถึงกำจัดขยะในพื้นที่โดยรอบนะครับ
แล้วก็เวลาไปไหนจะเข้าแหล่งท่องเที่ยวสแกนไทยชนะด้วยนะครับอาจารย์พิษ
แม่
ผมไม่เลย
ฮะ
นะฮะ
ผมไม่เคยสแกนเลย
ไทยชนะนี่แหละจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จะทำให้คนไม่อยากเที่ยวอ่ะ
เออ
ผมไม่ได้สแกนเนี่ยผมเขียนเอา เขียนข้อมูลจริง
เออ
นะฮะ
ชื่อเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ย
อ๋อพี่ชื่อชูวัฒน์เบอร์โทรศัพท์พี่เก๋อะไรอย่างเงี้ย
ชูวัฒน์ ชูวัฒน์อาลีอะไรเงี้ย
เออ
ชูวัฒน์อารีวิโรจน์
ประมาณนี้
เออ
เลิศสิริสุข
นะ
เออ
นะครับก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไม่หรอกผมใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์ผม
นะฮะ นะ
ไม่อยากวุ่นวายกับโทรศัพท์ผม
อ่า
มันรวนๆอยู่ช่วงนี้
อืม
นะ
อืม
นะครับ
ก็ผมก็ยังสงสัยว่าโอเคแหละมันอาจจะมีคนที่อึดอัดแล้วก็อยู่บ้านสักพักหนึ่งแล้วอยากจะออกไปบ้านแต่ว่าเราจะคงไม่สามารถที่จะพึ่งพาการท่องเที่ยวได้ตลอดนะนะ
ใช่ฮะ
นะแต่ว่า
อย่างมากมันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ย มาจากนักท่องเที่ยวปีปีละสี่สิบล้านคนตั้งก็คิดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ต่างประเทศนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในมันก็ต้องทำ
อืม
แต่มันจะได้ประโยชน์แค่ไหนเนี่ยสิ
ซึ่งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับจะมีการนำเรื่องของ แพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวเข้าสู่การกลั่นกรองโดยนำเสนอโดยทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
คุยกันก่อนในวัน แล้วก็วันอังคารก็จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.ก็จะมีแพ็กเกจการท่องเที่ยวอยู่ด้วยกันสามแพ็กเกจด้วยกันแพ็กเกจที่หนึ่งเป็นแพ็กเกจ ตอบแทนบุคลากรแนวหน้าด้านสาธารณสุขให้อสมครับไปเที่ยว
อืม
สี่เดือน ในช่วงกรกฎาคมถึงตุลาคม
ครับ นะฮะอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าข้าราชการทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก็สามารถ ร้องนะครับเรียกร้องให้มีการปล่อยแพ็กเกจแบบนี้ได้เหรอฮะ
เออ
ไม่ได้ก็เขาบอกแล้วว่าเป็นบุคคลด้านสาธารณสุขเฉยๆ
ถูกใช่ไหมฮะ ก็ใช่ไงแต่ถามว่าแล้วถ้าคนอื่นทำบ้างอะอย่างเราก็สอนหนังสือตอน
อ่า
ช่วงโควิดเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยกว่าเดิม
อืม
นะฮะค่าแอร์ก็เพิ่มค่าเน็ตก็ต้องจ่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เราเรียกร้องได้บ้างไหมหรือเขาจะพาเราไปค่ายทหารเนี่ย
ไม่รู้แต่ผมตรวจผมตรวจข้อสอบเด็กผมอยู่เนี่ย
นะ
เออ
ผมต้องปริ้นแปดสิบชุด
เหนื่อยนะ ใช่
ถ้าไม่ปริ้นผม
เราไม่สามารถอ่านหน้าจอได้
ตรวจไม่ได้
อืม
ตลอดเวลา
แล้วก็จะมีแพ็กเกจเที่ยวปันสุขที่อันนี้เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วเขาจะเป็นการมอบส่วนลดค่าที่พักให้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนต่อห้อง
อืม
คืนให้แก่ประชาชน ในแบบอิเล็กทรอนิกส์
นะ
เอ๊ะฟังแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้เป็น voucher มาแล้วนะ
นะฮะ
จ่ายไปก่อนแล้วค่อยคืนกลับมา
อ่า อ่
เขาเรียกอะไร
เอาละมันจะมีคืนไหมเนี่ยฮะ
า นะ
รีเบทเหรอ
ฮะรีเบท
นะ รีเบต
รีเบทเหรอเมื่อก่อน
นะฮะ
โหไม่ได้ยิน
เออ
ระวังระวัง
คำนี้มานานแล้ว
เอไอพังนะ
เออ
นะฮะแล้วคุณพิพัฒน์นะครับ
โหยิ่งหนักเลยใครจะอยากไปลุ้นอันนี้
ใช่ไหมยังกล่าวถึงนะการปิดเปิดท่องเที่ยวโดยการจับคู่กับประเทศที่เราเรียกว่า
เออ
Travel Bubble นะครับว่าพลเอกประยุทธ์สั่งให้กระทรวงสาธารณสุขมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศทำงานร่วมกันเพื่อหาแนวทางให้การเดินทางนั้นปลอดภัยห่างไกลการติดเชื้อนะครับและให้ได้ข้อสรุปว่าจะจับมือกับประเทศใดบ้างมีเงื่อนไขการเดินทางอย่างไรรวมถึงหากไม่มีเงื่อนไขกักตัว สิบสี่ วันจะมีแนวทางป้องกันเชื้อได้อย่างไรนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สบคชุดเล็กในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนและจะเปิดการเดินทางเร็วสุดต้นเดือนกรกฎาคมเป็นกลุ่มประเทศนะครับจีนฮ่องกงมาเก๊าเวียดนาม ลาว กัมพูชา เมียนมา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งก็อาจจะมีการเริ่มพร้อมกันในหลายประเทศในลักษณะที่เรียกว่า Group Bubble นะครับ
นะฮะแล้วก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้าสู่ประเทศประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวัน โดยมุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายสองกลุ่มหลักได้แก่กลุ่มนักธุรกิจและกลุ่มรักษาพยาบาลซึ่งมีเงื่อนไขกำหนดว่าต้องมีเอกสารเชิญจากบริษัทคู่ค้าหรือโรงพยาบาลปลายทางในไทยอายุไม่เกินเจ็ดสิบเอ่อโทษนะฮะมีอายุไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนับจากออกเอกสารก่อนจะขยายผลไปสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวอิสระไอ้ Fit to Fly เจ็ดสิบสองชั่วโมงนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระมากนะครับ
อืม
คุณคิดว่ามันทำได้อาจจะทำได้ในประเทศนี้แต่ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มีมาตรการรองรับสิ่งพวกนี้นะ
เออ
เขาก็ไม่รู้จัก
ที่ทำให้อยู่ดีๆคุณไปคุณเดินไปหาหมอเพื่อให้เขาเซ็นใบรับรองแพทย์ในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ใช่ฮะ นะฮะ
นะครับ และก็บอกว่าก่อนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยอาจจะสิงหาคมช้าสุดไม่เกินตุลาคม
อืม
และเมื่อกี้บอกเลยนะฮะเข้ามาวันละพันคน
ฮะ
ใช่ไหมฮะซึ่งมันถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ
และเข้ามาแล้วเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ปิดซึ่งเป็น selected area หรือว่า safe zone for tourism
อืม
อ่าก็คือจะเน้นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาอาจจะมา พักผ่อนเบื้อด้านสุขภาพด้วยเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรได้มากหรอกแต่ว่าเดือนวันละพันคนเดือนหนึ่งสามหมื่นคนเท่านั้น
น้อยมากน้อยมาก
น้อยมาก
นะฮะ
อืม แต่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างกัน แต่ว่าการหวังจากตัวเลขการท่องเที่ยวที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้ ยากแน่นอนนะครับส่วนโครงการของเออการออกพรกมาและมีเงินกู้สี่แสนล้านที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
นะครับ
มีคนตั้งคำถามว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่การกลั่นกรองโครงการต่างๆ นั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าไปดูใน อะไรนะเว็บไซต์ไทยมีอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่ไปทำถนนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อืม
เป็นหมื่นกว่าโครงการเลย
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการแก้ไขความยากจนอะไรต่างๆเนี่ยมีเป็นหลักไม่ถึงหลักสิบซะด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
นะฮะ
อ่าทีนี้มาดูเขาจะมีทีมคัดกรองใช่ไหม
ครับอืม
อ่า
มันก็กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า คือเมื่อคุณใช้ระบบแบบนี้เนี่ยใช่ไหม
อ่า อืม
คุณก็จะเจอข่าวเรื่องนี้อีกนานเลยล่ะ
ใช่ไหมฮะ นะฮะ
นะครับ
นะ
นี่ไงครับ คือเขาจะมีการ ให้ผู้ว่าเนี่ยนะครับเป็นประธานคณะกรรมการบริหารงานจัดการจังหวัดแบบบูรณาการ ให้ผู้ว่าเนี่ยทบทวนมาก่อน
ครับ
นะฮะ แล้วก็จากนั้นให้ผู้ว่าส่งมายังสภาพัฒน์ภายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา
อืม
อืม
อ่าเนื่องจากพบว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายโครงการส่งมาเป็นจำนวนมาก
ครับ
เออ
นะฮะ
ให้ผู้ว่ากลั่นกรองมาแล้วก็ส่งมาตรงกลาง
นะฮะแล้วก็วันที่สิบสองมิถุนายนนะครับเว็บไซต์ไทยมีของสภาพัฒน์ก็รายงานโครงการเบื้องต้นนะครับซึ่งหลายหน่วยงานเสนอมานะครับ
ครับ
ซึ่งใช้งบประมาณไปโทษนะฮะมีการขอมาประมาณ สามหมื่นสี่พั พันสองร้อยหกสิบสาม โครงการ งบจัดสรรกระโดดไป แปดแสน กว่าล้านแล้วนะฮะทั้งที่งบมีอยู่ สี่แสน ล้านเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะที่น่าสนใจนะครับก็คือแผนงานที่หนึ่งคือลงทุนกิจกรรมเพื่อการพัฒนาที่สามารถพลิกฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีหนึ่งร้อยหกสิบสี่โครงการนะครับงบขอที่ขอจัดสรร สองแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทนะครับแผนงานที่ สามจุดสอง นะครับแผนงานที่สองเนี่ยฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนมีข้อเสนอ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โครงการ ขอรับการจัดสรรสูงถึง สี่แสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทแผนงานที่สามนะครับส่งเสริมการกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือนและเอกชนอันนี้เรื่องใหญ่นะแต่ยังไม่มีใครเสนอโครงการ
ครับ ไม่มีตัวเลข
นะฮะคาด คาดว่ากระทรวงการท่องเที่ยวน่าจะเป็นคนเสนอ
อืม
นะฮะและสี่นะครับการสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจยกระดับนะครับโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนกระบวนการผลิตเสนอสามร้อยหนึ่งโครงการขอรับจัดสรรงบไป เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะฮะทีนี้คณะกรรมการก็คงมานั่งดูกันกรองกันไปนะฮะโครงการไหนผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับอืม